ชาวศรีสะเกษที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราก็มานำเสนอนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ นะครับ Phantae นะครับ Phantae ภันเตคือสุดยอดของสมุนไพรคลายเส้น นะครับเป็นสมุนไพรใช้ภายนอกสำหรับผู้ที่ นะครับปวดแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็น เจ็บตามเนื้อตามตัวต่างๆครับ เราใช้สมุนไพร Phantae เป็นคำตอบกับพี่กับน้อง Phantae เขาประกอบด้วยนะครับ โตสรรพคุณยาสมุนไพรหลายอย่าง อย่างเช่นน้ำมันงา ต้นเอ็นอาต้นเอ็นออน ต้นเถาวัลย์เปรียงเสลดพังพอน เมนทอนกระบุนพิมเสนน้ำมันมะกอก ไพลสด ขมิ้นอ้อย และอื่นๆอีกร่วมแล้วมากกว่า 20 อย่าง อยู่ใน Phantae ครับ ฝากพี่ฝากน้องชาวศรีสะเกษและทั่วประเทศไทยครับ โดยติดตามนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ไปตามนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามชมเราตลอดนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับไว้วางใจครับ ขอบคุณครับ
อ่า เราจะใช้น้ำมันนี้เมื่อไหร่ครับ เมื่อเรามีอาการยังไงถึงจะใช้ได้
สำหรับตัวนี้ครับเรามี เหตุการณ์อยู่ 3 อย่าง ที่สำคัญสุดคือ 1 เกิดไฟไหม้น้ำร้อนลวก
อืม
เป็นบาดเป็นแผลสด
อืม
ผื่นคันต่างๆได้ นี่ก็เรียกว่า
ผื่นคันก็ได้
ผื่นคันก็ได้น้ำ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก พวกนี้ได้หมดครับแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆ ใช้ได้เรียกว่าใช้แบบปัจจุบัน